พวกเซนทอร์ที่เป็นศัตรูเก่าของพวกออคได้ร่วมมือกับเจ้านั่น ไอ้เจ้าบันไตนั่น ท่านลอร์ด ออร่าที่แผ่ออกมานี่เหมือนตอนนั้นเลย กำจัดพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว พวกมันทั้งหมดจะต้องหายไปจากโลกใบนี้ ท่านลอร์ด เจ้าแพนดากอน เฮ้อ อะไรนะ เขาหักลูกธนูนั่นนี่นะ โห เร็วมากเลย เอ้า เขาฟันเจ้านั่น เฮ้อ มันไม่ตกใจสักหน่อยเลยหรือไง เจ้าพวกโง่ที่เข้ามาบุกรุกป่าของพวกเรา ตอนนี้พวกเราจะทำลายพวกแกให้สิ้นซาก และด้วยโอกาสนี้ แล้วพวกเราจะขยายกองกำลังของพวกเรา ฮะ ว่าไงนะ ปกป้องผืนป่าของพวกเรา ปกป้องผืนป่า ฮึบ พวกมันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เหมือนพวกมันจะเข้ามาโจมตีในรูปแบบเดียวกันทุกตัวเลย พวกเซนทอร์มันเก่งขนาดนี้อยู่แล้วหรือไง นี่เป็นเวทมนต์ควบคุม พวกมันกำลังถูกควบคุม พวกมันใช้ประโยชน์จากความโกรธและความกลัวของเจ้าพวกนี้ เพื่อควบคุมจิตใต้สำนึกของพวกนี้ พวกนี้น่ะ ถูกปลดขีดจำกัดของร่างกาย และกลายเป็นพวกเสียสติ จนกลายเป็นเครื่องสังหารของพวกมันไปแล้ว เอานี่ไปกิน เฮ้อ เจ้าผู้บัญชาการ มันตีทะลุเกาะมาโดนซี่โครงฉันเลย แข็งแกร่งจริงๆ อึ้ง ชิ อย่าอวดดีไปหน่อยเลยนะ โซล ช่วยพวกฉันหน่อยสิ จัดการพวกหน้าโง่ให้ที ทั้งออกและเซนทอร์ก็เปรียบดั่งลูกๆของข้า ข้าเข้าไปแทรกแซงไม่ได้หรอกนะ ว่าไงนะ เอาจริงดิ บ้าเอ้ย ไอ้พวกชาตินรกนั่น เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณครับผม เอ๊ะ ฝ่ายเรากำลังจะแพ้ หมู่บ้านออกก็โดนทำลายไปหมดแล้วด้วย แล้วตอนนี้ แล้วเอเลนเพนดากอนอย่างฉันล่ะ จะทำยังไงดี เฮ้ย เจ้าพวกครึ่งคนครึ่งม้า ฉันได้ยินมาว่าพวกแกรักในศักดิ์ศรีของตัวเองเอามากๆ แต่กลับหันอาวุธใส่พวกมนุษย์และก็เด็กที่อ่อนแออย่างไม่เลือกหน้า พอเทียบกันแล้วพวกแกก็ไม่ต่างอะไรจากลูกกะหรี่หรอก ถ้าต้องมาสู้กับพวกเผ่าพันธุ์ที่ต่ำกว่า แค่ฉันคนเดียวก็เกินพอ พวกแกก็เหมือนจะมาได้ไกลนะ แต่ยังไม่ถึงขี้ตีนของฉันเลยว่ะ พวกพ้องที่ตายแล้วของพวกแก ก็ปล่อยให้มันลงไปร้องไห้ในนรกซะเถอะ เฮ้ยโกรธจัดเลย เจ้าบ้านั่นจะล่อพวกเซนทอร์ออกไปนอกหมู่บ้านงั้นเหรอ เจ้านั่นไม่ไหวหรอกที่จะรับมือกับพวกนั้นจำนวนมากทีเดียวน่ะ กริฟฟอนงั้นเหรอ เป็นเธองั้นเหรอ ให้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อที่จะไม่ให้ลูกน้องตัวเองต้องบาดเจ็บ ช่างเป็นหลอดที่มีเมตตาซะจริง ถึงอย่างนั้นถ้าแกตายซะตรงนี้ หมู่บ้านออกนั่นก็จะถูกทำลายอยู่ดี เป็นการตัดสินใจที่โง่เง่าเอาซะจริง ไม่ใช่ว่าฉันบอกพวกแกไปแล้วหรือไง ไอ้พวกครึ่งม้าหน้าโง่ สำหรับพวกแกน่ะ ฉันคนเดียวก็พอแล้ว เจ้าพวกนี้ยังโดนผลของเวทมนต์อยู่ ถ้าเยอะขนาดนี้ฉันจะไหวไหมนะ ถ้างั้นพวกฉันจะไปเหยียบปากดีๆของแกเอง ก็สวยเซ่ ฮะ ใครน่ะ อะ อิสลา ข้าบอกแล้วไง ข้าจะเป็นดาบให้เจ้าเอง แพนดากอน และโค่นศัตรูของเจ้าให้มลายสิ้น กริฟฟอนงั้นเหรอ นั่นมันกริฟฟอนของท่านเทพนี่ กริฟฟอน ไรเดอร์ กริฟฟอนเป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ที่เคยรับใช้มังกร เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และได้พบกับร่างอันใหญ่ยักษ์ร่ายรำอยู่ด้านบน ด้วยจุดยืนของความแข็งแกร่งนั้น แม้จะเป็นกองกำลัง หรือการออกล่าก็ไม่อาจทัดเทียม แม้จะแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังรับมือได้ยาก ก็เพราะความรู้ที่มีมาในยุคโบราณ ด้วยการฝึกฝนอย่างทรหดและยาวนาน และกริฟฟอนตัวแรกที่สามารถควบคุมได้ก็โผล่ออกมา หลังจากการต่อสู้นับร้อยครั้ง และผลก็คือ ได้ถูกเรียกว่ากริฟฟอนไรเดอร์ เอลคิน อิสลา ชื่อเก่าของเจ้านั่นในชีวิตก่อนของฉันก็คือ สตรอมบิงเกอร์ ฉันเข้าใจที่มาของชื่อจริงๆล่ะ พวกเรากำลัง พวกนาย ถอย พวกมันหนีเข้าไปในป่า ถ้าพวกมันเข้าไปในป่าตอนนี้ กริฟฟอนตามจับไม่ได้แน่ และพวกมันก็จะฟื้นตัวและจับกลุ่มกันใหม่
เอื้อ
หน้าไม้จากจักรวรรดินี ของดีซะจริง เจ้านั่นแลดูจะเก่งกว่าพวกครึ่งหมาตัวอื่นๆอยู่นี่นา ไม่ใช่ว่าเจ้านั่นเป็นหัวหน้าเผ่าเซนทอร์งั้นเหรอ เออ แม้ว่าจะไม่มีความเจ็บปวด แกก็หนีต่อด้วยขาที่หักนั่นไม่ได้หรอกนะ หอ แผลมัน ทำไมถึงช่วยฉันเอาไว้ ฉันแค่ทำให้แกกลายเป็นปกติ แต่ถ้าไม่สำเร็จฉันก็จะฆ่าแกซะ งั้นก็บอกฉันมา คนที่ให้อาวุธนี่มา เจ้าบันไตนั่นอยู่ที่ไหน